ฟิล์มน้อยใจถูกตัดสินเป็นคนผิด ความสงสารนำความถูกต้องทำชีวิตเปลี่ยน ฟิล์มรัฐภูมินะครับรับเคยน้อยใจถูกตัดสินให้เป็นคนผิดนะครับเพราะความสงสารนะครับต้องนำมาสู่ความถูกต้องนะครับเปิดมรสุมหนักที่สุดก็คือทำให้ชีวิตเปลี่ยนโดนด่าลามถึงพ่อแม่สารภาพเนี่ยเคยติดพนันวันเดียวหมดตัว ฟิล์มรัฐภูมินะครับได้เผยทุกเรื่องราวในชีวิตช่วงที่มีมรสุมใหญ่นะครับส่วนตัวเนี่ยมีคนรักอยู่แล้วชีวิตรักก็เหมือนจะดีและเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆแต่หลังจากนั้นนะครับก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะครับทำให้ความรักต้องพังพร้อมกับสารภาพนะครับว่าเคยติดพนันวันเดียวเล่นจนหมดตัวจนต้องทำงานตัวเป็นเกลียวนะครับเช้าเข้าเรียนหลังเลิกเรียนเนี่ยปั่นจักรยานส่งอาหารเสิร์ฟอาหารทำงานบาร์เบียร์ร้องเพลงตามร้านอาหารชีวิตเมืองนอกของฟิล์มเนี่ยเตรียมเปิดเผยทุกเรื่องนะก็ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนนะกับรายการ Club Friday และฟิล์มยังเผยว่านะครับมีหลายครั้งนะครับคนที่เป็นนักร้องดังเนี่ยมาเล่าให้ฟังเวลาไปออกต่างจังหวัดจะได้รับประสบการณ์แปลกๆเช่นมีคนมาเคาะที่หน้าห้องนะครับฟิล์มรัฐภูมิก็บอกว่าผมเคยเจอประจำครับมีคนมาเคาะห้องผมเป็นผู้หญิงด้วยนะพอเขาเห็นผมผมตกใจเขาก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วก็มีคนมาเปิดห้องแล้วปกติเนี่ยผมก็นอนเป็นคนที่ไม่ใส่เสื้อผ้าอยู่แล้วตอนนั้นคิดว่าซวยแล้วคาตาเลยจะดิ้นไปยังไงจะบอกคนที่เข้ามาเห็นยังไงฟิล์มยังเผยว่านะครับชีวิตครั้งหนึ่งนะครับมีมรสุมลูกใหญ่ซัดเปี้ยงเข้าสู่ชีวิตเราเต็มๆนะครับบอกว่าเนี่ยผมอยู่กับข่าวนี้มา3ปีเต็มๆพูดทุกวันพูดถึงผมทุกวันก็มีหลายๆคนที่ส่งข้อมูลมาให้ผมว่าเขาก็โดนเหมือนกันเยอะมากแม้แต่วันแรกที่ผมรู้ผมก็บอกแม่เลยว่าแม่มีคนบอกว่าฟิล์มไปทำอย่างนั้นแม่บอกว่ายินดีเลยรับได้อยากได้มานานแล้วแต่สิ่งที่กลับมานะครับดันมีคนเริ่มมาด่าพ่อแม่ของผม ในรายการนะครับมีการถามฟิล์มว่าตอนนั้นเราเครียดหรือมีความวิตกกังวลต่ออนาคตข้างหน้าของเราแค่ไหนนะครับฟิล์มเนี่ยก็บอกว่าเครียดมากครับคนเอาความสงสารนำความถูกต้องและในรายการยังถามอีกว่านะครับไปเรียนต่างประเทศเนี่ยไปเรียนอะไรมาบ้างนะครับฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยก็บอกว่าไปเข้าบ่อนคาสิโนครับตอนนั้นรู้สึกว่าสนุกเริ่มติดนะครับมีช่วงหนึ่งเนี่ยหน้ามืดโดนจนหมดตัวเลยครับภายในวันเดียว และฟิล์มยังเผยว่านะครับตอนนั้นคือไม่ไหวแล้วล่ะผมก็เลยต้องหาเงินเช้าก็คือไปเรียนช่วงบ่ายก็ไปสมัครส่งแกร็บนะครับปั่นจักรยานส่งข้าวช่วงตกเย็นนะครับจะมาเสิร์ฟอาหารนะครับหลัง4 ทุ่มเนี่ยไปอยู่บาร์เบียร์เสาร์อาทิตย์ร้องเพลงตามร้านอาหารด้วยตอนแรกผมงงนะรับตัวเองไม่ได้แต่ผมก็ทำเพื่อเงินแต่ผมนั่งคิดกับสิ่งที่ผมโดนเนี่ยเราเคยร้องเพลงบนเวทีมีแต่คนให้เกียรติเราตอนนั้นเหมือนเราเป็นเด็กดิ้งเลยเรียกเรามานั่งกับภรรยาเขาถ่ายรูปเราสิเราคิดว่าขนาดนี้เลยเหรอชีวิตเรานี่เราไม่เคยเล่าที่ไหนมาเลยนะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนี่คือความจริงที่เปิดเผยออกมาและไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนกับความรู้สึกเหมือนเป็นเด็กดิ้งของฟิล์มรัฐภูมิครั้งสมัยไปทำงานที่เมืองนอกนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง